รัก รัก รักมาเอาปลาหน่อย รักมาเอาปลาเร็วๆ
คันนี้เหรอ
เอาคันนี้ที่ไหนคันใหญ่
คันใหญ่เลยเหรอโอ้คันล่มเดี๋ยว นี่กอดลั่นเลย ปลาอะไรวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของคนรักการท่องเที่ยว channel ของคนรักการตกปลา วันนี้มีเวลาอีกประมาณสัก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะปลาหมึกอยู่ที่คลองอ้อมนะครับผม เข้ามาด้านในนิดนึงครับหลังจากที่คลิปก่อนนู้นเราตกอยู่ตรงนู้นนะครับต้นฉำฉาต้นจามจุลี ต้นอะไรอีกอะชื่อหลายชื่อเหลือเกิน <laughs> ก็ขยับเข้ามาทางต้นยูคาครับผมวันนี้ ก็ มากับเหยื่อสูตรเดิมครับ มะขวิด กับ ลูกยอนะครับผมมะขวิดลูกยอ บ่มนะครับ ก็เข้ามาก็เห็นสภาพหมายนะครับนะโอ้ แต่ตรงต้นที่เราเคยลงก็ชมเชยนะครับตรงนู้นสะอาดดีนะครับผม แต่เข้ามาตรงนี้นะครับโอ้ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงนะครับ ดูนะครับทั้ง ขวดเบียร์ทั้ง นี่ <laughs> ขนมปังยังไม่เอากลับเลยครับสงสัยจะได้ที่ <laughs> โอ้ ผมว่าไม่นานนะเขาก็ปิดทางเข้า <laughs> ถ้าเขาปิดทางเข้าเราจะไปที่ไหนกันล่ะครับ <laughs> แต่ก็ต้องชมเชยนะครับนะที่ทำดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับคนเรา ก็ต่างจิตต่างใจกัน เดี๋ยวขยะส่วนนี้นะปลาหมึกจะเก็บให้นะครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงเตรียมถุงมาอยู่ครับเก็บใส่ถุงไปทิ้งข้างนอกนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะชม คลิปน้าปลาหมึกอยู่หรือเปล่า เอามาก็เอากลับด้วยนะครับผม รักษาโลกร้อนด้วย <laughs> รักษาหมายเราด้วยครับผม
Okay.
หมายเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆมีเวลาอีก ถึงประมาณเกือบเที่ยงครับ แต่ปลาหมายนี้จะกินอยู่ช่วงประมาณสัก ลง6 คันพอครับ ช่วงประมาณสัก10 โมงนะครับปลาหมายนี้เขาจะกิน โอเคครับเดี๋ยวนะปลาหมึกลงคันเสร็จก็จะเก็บขยะนะครับผม เอาให้ดูเหยื่อหน่อย ครับผมเหยื่อ ตัวนี้เป็นเหยื่อเหลือมาจาก เมื่อวานนะครับผม กลิ่นก็จะแรงนิดนึงเพราะว่า เป็นเหยื่อเหลือครับผม ขยะล้วนๆดูเหยื่อเก่าครับผม ไม่ใช่เหยื่อ ตกไม่หมดก็ไม่เอากลับนะครับนี่ สงสัยปลาไม่กิน ขนมปังด้วยโอ้ โห นะ นี่ครับผม เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะใส่ท้ายรถเอาไว้แล้วก็ขาออกไปจะไปทิ้งขยะนะครับผม โอ้ นี่เฉพาะจุดที่เราลงนะครับนะฮะ โอ้ เตรียมถุงอันยะเลย ครับ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ
ดูดิมาคันนี้
ไหน
แรงๆเลย
เอาช่วย อยู่ไหมเดี๋ยวดู โอ้ยดึงแรงแค่ เดี๋ยวเอาเนี่ยไหม ไอ โอ้มาแล้วครับนะโอ้ นี่ครับผมตะเพียนไซส์บิ๊ก โอ้โห มาอย่างเร็วครับผมคลองอ้อม อานิสงส์ของการเก็บขยะ เราก็จะได้ปลาไปกินนะครับ
Okay.
ดูอยู่ขนาดนั้น ปลา โอ้ตะเพียนครับนะ ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ โอ
ว้า
้
วว้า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 ว
ตะเพียนของอ้อม
ฝ่ามือหนึ่ง
ฝ่ามือเลยครับผม ดูคันนี้ล่ะ
เอาคันนี้พี่หมดคันใหญ่
คันใหญ่เลยเหรอโอ้คันล่มเด็ด โอ้โหกอดลั่นเลย ปลาอะไรวะ
เอาไปตัดไหม
เอาคัน
ไหน
มีไฟสวยครับนะ มาสิครับ มาแล้วมาแล้วบอกแล้วว่าคลองอ้อมจะกินอยู่ประมาณสัก ช่วงสายๆครับ ก็มาเช็คหมายให้นะนะครับเวลานิดๆหน่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะ5-6 ขีดได้อยู่ พอดีจะไปรวมกับตัวที่อยู่ในตู้เย็น เป็นกับข้าวของเรา
Okay.
อ่านกินซะแล้ว โอ้โหดูท่านนั้น
อยู่ไหม
อยู่ นะครับพอดีย้ายมาตรงนี้2 คันครับได้เรื่องเลยครับ นั่นโอ้ท่านเป็นปลาอยู่ตรงนี้จริงๆ ตะเพียน ต้อง ลบเลย โอ้ <laughs> ปลาอยู่ฝั่งนี้จริงๆครับผม ย้ายไปตรงนู้น2 คันนะครับเมื่อสักครู่นี้ ได้เรื่องเลยครับ
พี่เบิร์ก พี่เบิร์ก พี่เบิร์กมาเอาปลาหน่อย พี่เบิร์กมาเอาปลาเร็วๆอันนี้
ปลาอะไร ตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
โอ้นั่นนะ นะปลาเล็กทำอีกแล้ว ปลาอะไรเหรอ โอ้ตัวนี้เหรอ โอ้ย ไป ปลา โอ้ ปลา นางฟ้า ขั้นไหนวะ โอ้ขั้นที่ใหญ่หน่อย ไซส์นี้น่าจะ 7-8 ขีดโอ้นางฟ้าครับผม ครับปลาหมึกรอไหม
รอ
<laughs> นางฟ้าครับนะนางฟ้าคลองอ้อม สวยงามมาก ฝ่ามือกว่าๆเลยครับ เอาวัดกับอันนี้ให้ดู วัดกับลัง โอ้ นี่
อืม
โอ้ พอดีย้ายจุดครับผมฝั่งนี้เงียบเงียบไปยืนฝั่งโน้นครับ
พี่ เอาโน่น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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงครับ ไปหลักละ นี่นะงานเนี้ย ตอนนี้มันเหนียว คันเดิมเลยครับนะ โอ้ คันเดิมเลยครับจุดเดิมด้วย ไซส์สวยเหมือนเดิมด้วย จะไม่ใหญ่เท่าเก่าแต่ว่าโอ้มีแต่ไซส์โบโบ้จริงครับผม ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะเล็ก โอ้เขาเป็นไรนี่อุ้ย ถ้าจะโดนอะไรกัดมา
อืม
ได้อยู่ ไซส์สวยครับ เต็มที่ปลานิลตัวที่3ที่4แล้ว
ท่านแดงยังอยู่เลยเนี่ย
อยู่รู้อยู่ละอยู่เอา มันจะเป็นซักเกอร์
โอ้โอ้โอ้
ปลาอะไร
อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตะเพียน มาเลยมาเลยมาเลย ยก
ดึงซะแรงเลย แล้ว
โอเคครับนะก็น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วครับ 11 โมงกับอีก 15 นาที 14-15 นาที ก็น่าจะมีปลาล่าเนื้อครับมากวนปลา แต่เราก็มีแต้มนะครับก็มีไซส์ที่สวยเลยดูลักษณะเลยครับ เพราะว่าสังเกตดูตะเพียนก็โดนกัดแล้วก็ ปลานิลก็น่าจะโดนกัดไปด้วย เดี๋ยวเรามาสรุปแต้มครับผมตรงนี้คลองอ้อมนะครับ น้าปลาหมึกก็คงจะถ่ายให้นะดูทุกช็อตคงไม่ได้ครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะคลิปยาวไปจะให้ดูเฉพาะช็อตที่มันเด็ดๆช็อตที่ว่า ตัวใหญ่ เนาะมันจะได้ดูมีอรรถรส การนำเสนอของน้าปลาหมึกก็ สำหรับการตกปลาก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ต้องซีเรียสมากมายครับผมขอแค่เราได้มาทำในสิ่งที่เราชอบ ก็มีตัวปลาก็ถือว่าเป็นกำไรถ้าไม่มีก็ถือว่าเรามานั่งพักผ่อนคลิปหนักนี่ไม่ขึ้นแล้วครับนะโดนคันเบ็ดด้วย อ๋อไม่ใช่นู่น ปลาดูดมันไปโดนปลานิลแล้วปลานิลขาดด้วยเหรอเป็นเนื้อขาดเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปแต้มมันครับ ของนี้ของอ้อมนะครับใครที่จะมาก็เดี๋ยวน้าปลาหมึกปักหมุดไว้ให้อีกนะครับEP นี้ EP ของอ้อมครั้งที่2แล้วครับ ปลาเข้าตรงนู้นนะครับปลานิลใหญ่เราได้ฝั่งนู้นนะครับนู่น เลยตีไปฝั่งนู้นนะครับทีแรกเราลงตรงนี้เนาะเราก็ย้ายออกมานี่ ตีไปนู้นก็ได้ปลานิลมา 2-3 ตัวครับผม ตัวสวยเราไปดูแต้มมันครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกด กระดิ่งกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวมาดู ผลงานวันนี้นะครับก็2 ชั่วโมงกว่าๆลงคันเสร็จ8 โมงเกือบ9 โมง2 ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็11 โมง2 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆไปดูครับผม โอ้โห โอ้เป็นไงครับนะ มีนางฟ้ามาด้วย ไหนนะได้ดูชัดๆครับ นี่ครับผม มีปลานิลไซโบ้เลยครับผม3 ตัว นางฟ้าครับผม ตัวนั้นน่าจะประมาณ 7-8 ขีดถึง9 ขีดได้ครับผม ตัวนี้ก็ 5-6 ขีด2 ตัวนี้ ตะเพียนก็ไซส์สวยนะครับคลองอ้อม ใครจะมาก็มาได้นะครับ น้าปลาหมึกปักหมุดไว้แล้ว <laughs> แล้วก็เก็บขยะไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราย้ายออกไปจะเอาขยะไปทิ้งนะครับนะ โอเคครับจะเก็บคันแล้วครับ ก็จะลืม ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ น้าปลาหมึกคนอีสาน Fishing Channel ความสุขอยู่ที่หมายและปลายคัน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผมเดี๋ยวขยะไปทิ้ง EP นี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยังไม่จบแล้วเดี๋ยวจะต่อที่บ้านอีกให้ดู <laughs> ครับผมนะผมว่าแต่ตัวสิมาสรุปเตรียมให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะครับ <laughs> มาฮอดแล้วครับ กินข้าวไว้ว่าหั่นเนี่ย โอ้เพิ่นทนอยู่ครับนางฟ้าเขาหน้าปลาหมึก <laughs> เป็นไงล่ะครับ ใส่สวยบ่ครับนางฟ้าคลองอ้อม อาดเวลาหน่อยนะครับนานาเสียดายเสียดาย นี่ก็สิแปรรูปเป็นน้ำยาขนมเส้นน้ำยาข้าวปุ้นละครับผมน้าปลาเล็กกำลังสิเฮ็ดครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
Okay.